สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิลาสินี สุวรรณเวียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน Faihinpracharak School อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้จะมาบรรเลงเพลงจีนขิมเล็กสองชั้นค่ะ